ตอนนี้เรารอ test S1000 นะครับผม
เอาละทุกคนได้เวลาลองซัดดู
โอเคครับผมกราบเรียนด้วยนะครับ อยู่ช่อง 3006 Racing นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ BM นะครับผมของโคราช คอหักตาแล้วหนึ่งคนนะ ถูมือแล้ว ตอนนี้เรารอ test S1000 นะครับผม สีเทา
โบกมือใหม่
อุ้ยรอไป test รถคันนี้นะครับผม เขาบอกว่ารอช่างประกอบให้ก่อน รถโคตรเท่ ก็ ไม่รู้ว่าช่างเขาจะประกอบนานไหมบวกกับชาร์จไฟด้วย รอเขา ประกอบรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้ขับไหม ชุบ ลองหมดปกติอ่ะ โอ้ โห โอ้เอาเรื่องกันเนี่ย โอ้โหยังดีดยังดีด เฮ้ยได้อยู่ โอ้ยหาเกียร์ไม่เจอ เอาละทุกคนได้เวลาลองซัดดู
แรงถีบเอาเรื่องเลยอ่ะโคตรมัน อันนี้เป็นโหมด road ปกตินะครับ ผมยังไม่กล้าขับ race ที่เป็นของแบบแรงม้าสูงตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปลอง รถแบบ ทางตรงกันบ้างนะครับผมตรงนี้รถมันเยอะ อันนี้ลองขับดูกับถนนคนเดินปกติดูเฉยๆนะครับผม ว่าโอเคไหม การขับขี่ง่ายเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหโคตรแรง เอาว่า เสียงท่อดังเอาเรื่อง ผมว่า โหมดโรดนี่ก็เหมาะแก่การขับบนท้องถนนปกติได้ดีเลยนะ ดูแบบขับได้คล่องแคล่วว่องไว ดีนะไม่ปรับเป็น racing ตาย เดี๋ยวเราจะปรับเป็น racing ให้ดูหลังจากไปถึงที่ ต้องลอง เพราะว่าถามว่าอยากลองถนนใหญ่ไหมไม่นะเพราะว่ารถมันเยอะไปอย่างอุบัติเหตุมาไม่มีประกัน ต้องดูสภาพถนนด้วย ตอนนี้เขาเพิ่งก่อสร้างไงเขายังทำถนนไม่เสร็จก็ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะซัดกันได้เท่าไหร่นะผม ABS นิ่มอ่ะ โอ้ชอบอ่ะ นิ่มกว่า R7 กูอีกโอ้ เดี๋ยวลองปรับโหมดเป็น เดี๋ยวผมจะลองปรับโหมดเป็นโหมด Racing นะผม ดูสิ โอ้โห ปรับเป็นโหมด Racing แรงขึ้นมาทันทีเลย ปรับเป็นโหมด Racing ดีกว่าเหอะ โหมด race ขับโคตรหนุกอ่ะ โอ้ โห ทำแต่ไม่ได้แต่อาจจะไม่ใส่หมวกนี้ รถขับง่ายกว่าอีกขับง่ายกว่าเนี่ย ชื่อ อ๋อไปจอดตรงนู้นได้ รถเบาเบา โอ้โคตรเท่อะ
โอเคไหมครับ
โอเคครับผม พี่ครับโหมดปกติโหมดไหนมันขับ ได้ถึง300
มันนิ่มครับ อันนี้มันนิ่มกว่าตัวเก่าหน่อย แต่ว่า มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ มันนิ่มไปสำหรับพี่นะ
ใช่ผมก็ว่ามันนิ่มไป
ต้องตัวเก่า
นิ่มจนขับง่ายอ่ะ
ใช่ครับมันง่ายแต่มันแรงอยู่นะ
โอ้ผมลองซัดดูว่าขึ้นไวอยู่นะ ขับง่ายมากเลย
พี่ยังไม่ได้แฟด ใช่ถ้าแฟดก็จะมันกว่านี้
โอ้สนุกมาก สนุก
ถ่ายอะไรอีกไหมที่จะได้เห็น
เดี๋ยวผมไปถ่ายแบบข้างใน
อ๋อได้
ผมครับผม
ก็ add เฟซบุ๊กพี่ไว้ก็ได้นะ
ได้ครับผม
จากที่เราสรุปมานะครับผมโหมด road มันจะเอาไว้ขับท้องถนนปกติใช่ไหม ลองซัดไปประมาณ199ก็สั่น ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ้ยมันตันได้แค่นั้นเหรอวะ ก็เลยลองไปอีกเส้นหนึ่งเพื่อไปลองแบบ โหมด race ที่เขาบอกว่ามันจะเรียก กำลังแรงม้าของรถแบบเต็มประสิทธิภาพพอไปลองซัดปุ๊บตัน200เครื่องสั่นฟู แล้วหน้าจอขึ้นสีเหลืองอีกเหมือนเป็นโหมดเตือนว่ายังไม่ได้ใส่นู่นนี่นั่นพอไปถามพี่ที่ศูนย์ BM โคราชครับผม เขาบอกว่ามันยังไม่ได้ใส่กล่องนะนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างเพราะว่ารถเพิ่งเข้าศูนย์วันนี้แล้วเราก็ไปหาศูนย์โดยที่เราไม่ได้นัดอะไรกับศูนย์เลยแล้วบอกว่าพี่ครับผมอยากลอง S1000 เขาก็ให้เราไปลองแล้วเขาเพิ่งประกอบแล้วก็ชาร์จแบตให้เราแล้วก็ ผมลองเป็นคนแรกด้วยก็เลยแบบอ๋อมันยังไม่ได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ไม่แปลกแต่โดยรวมขับแล้วสนุกมากขับแล้วก็โอเค แต่เหมือนจะไม่ชินกับตรงเกียร์เท้านะผม มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย มันเตะยากมากเลย แต่โดยรวมก็โอเคขับสนุก เลี้ยวง่ายเข้าโค้งง่ายอ่ะ ง่ายทุกอย่าง อัตราเร่งก็ดีด้วย เสียงท่อก็เพราะ นี่ขนาดเป็นท่อเดิมเนี่ย โดยรวมแล้วก็ ถ้าที่ผมให้คะแนนนะก็10 เต็ม 10อ่ะมันก็ไม่มีข้อบกพร่อง ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมาก สรุปโดยรวม แต่ถ้าลืมบอกไปเกือบปิดคลิปแล้วมั้ยล่ะ ถ้าใครอยากไปลองรถแบบหรือพวกบิ๊กไบค์ของ BMW นะครับผม ไปลองได้ที่ BMW โคราชนะครับผม พี่พนักงานใจดีแล้วก็ friendly มากเลยครับผม ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจด้วยนะ